ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป langrisser กันยาวๆนะครับ คลิปนี้แอดจะพาไปลุยนี่เลย ด่านต่อไปก็คือตอนที่ สามสิบสอง นะครับ ตอนที่หนึ่งบทที่ สามสิบสอง นะทดสอบความแข็งแกร่งไปดูซิว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน บททดสอบความแข็งแกร่งนะครับ ลุยไปเลย
では、
นะ
お前たちの話だ。
อันนี้เป็น เนื้อเรื่องนะครับ
湖の神殿で
ทะเลสาบเชลที
私に襲撃された。
เชอะไรเซลเลีย เนี่ยในเรื่องนะครับโบดาบิกัสพูดมานะฮะเราก็ นะ อันนี้จะข้ามไปนะครับแอดจะข้ามไปนะครับ skip ไปเพื่อให้ เวลามันเร็วขึ้นนะครับ save เวลาไว้ นะดี hard
さっきぶりじゃないか。
skip ไปเลย เราก็เลยไม่รู้ว่า ด่านนี้ต้องการอะไร แต่ที่แน่ๆก็คือส่วนใหญ่ต้องเอาชนะศัตรูทุกตัว ลุยเลยนะฮะ ดูท่าแล้วจะรอดไหมเนี่ย เอ่อ ลักษณะน่าจะต้องเอาตัวละครไปปิด
安心しろ。
อาจจะต้องหยุด auto ก่อนนะครับ
すぐに解放してやる。
จะต้องหยุด auto ก่อนเนี่ย ก็เอาตัวละครเราไปปิดไอ้นี่แล้ว ไอ้จุดเนี้ย นี่ฮะ เดาเอานะ ต้องปิดไอ้จุดเนี้ยเพราะเป็นจุดที่ เป็นจุด warp ที่ ปีศาจมันมาโผล่นะครับ เอ่อ ต้องเปิดทาง เปิดทางเลย ลุย เบ็ตตี้ เอาละครับ เบ็ตตี้ม้วนเดียวจบทีนี้ เราจะลุยอะไรที่เราเดินไกลๆยาวๆได้ เอาวีรัสไปโห
準備完了だ。
ไม่ยาวเลย เดินไม่ไกลเท่าไหร่ เอาวีรัสไปรอ เฮ้ย จะมีหกตัวละคร
幕が上がります。正義のために。
เรามีหกตัวละคร เอาละ โอเค จัดการนี้ก่อนเลยดีกว่า เฮเลนาจัดการเลย ไม่หมด หม้วนเดียวไม่จบ
魔族ってやつらは
เอานะครับ skip ไปเลย
や
県中軍。
tier list skip ไปเลย ก็คุณคุณผู้ชมเพื่อนๆถ้าเล่นก็ลองอ่านดูนะครับ แต่แอดจะกระชับเวลาก็เลยจะผ่านคำบรรยายเนื้อเรื่องออกไปนะ จะผ่านได้ไหม ตอนที่หนึ่งบทที่สามสิบสองเนี่ย โอ้โห เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะ จะเกินสิบนาทีไหมเนี่ย ยังไงก็ถ้าเกินสิบห้านาทีก็เป็น จุดสองไปนะครับ เป็น อี พี ต่อไปนะ ถ้าไม่เกินก็โอเค ปล่อยเป็นคลิปเดียวนะครับ เอาละ อ่า เฮเลนา เราจะต้องไปปิดไอ้ ไอ้หลุมตรงนี้ให้ได้ หลุมวาร์ปเนี่ย
どうせ他にやることもない。
โอ้โหวีรัสเรา จะหมดแล้ว วีรัสเราจะหมดแล้ว เอ่อ ทำยังไงดี เอาอะไรไปจัดการม้าได้ มันปิดทางอยู่อะ เบ็ตตี้ลุยแล้วก่อนเลย
ご命令お待ちしておりますわ。
เออ เบ็ตตี้จัดการผ่าน ทีนี้เปิดทางแล้ว
さて、行く命令を。
เอาวีรัสไป
さて、行くとするか。
เอ่อ ต้องไปจัดการให้หมด ต้องช่วยใครด้วยไหมเนี่ย โอ้โห ข้างบนเพียบเลย ต้องไปปิดหลุมนะให้หมดนะครับ เอาโอเค ไป
さて、行くと。
ไป ลุย
帝国歌劇団
ทางนี้ไม่มีม้า
参上ですわ。
เอาขึ้นไป
どんな戦術をお考え。
เอ่อ เอาขึ้นไป เอาละครับ เพราะว่า
まだ終わらないよ。
หลุมวาร์ปมันอยู่ข้างบน อีกสอง ทั้งหมดสองเรายังปิดอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย ยังปิดไม่ได้เลยสักหลุมเดียว เอาเลดิน จัดการ เอาละครับ ดูลองดูนะครับ เฮ้ย มีเพื่อนเราอีกสองทีม ลืมดู แสดงว่าเราจะต้องไปช่วยเพื่อนเราให้ได้ ก่อนที่ปีศาจมันจะโผล่ออกมา วีรัสปิดหลุมไว้ก่อนเลย เอาละ วีรัสปิดไปหนึ่งหลุมแล้วนะครับ ปิดไปหนึ่งหลุมแล้ว เอ่อ เหลืออีกสอง
さて、
เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง
行くとするか。
นะครับที่เราต้องไปช่วยเพื่อนด้วย โอ้โห เอาละ ต้องขึ้นไปช่วยข้างบนด้วย ปิดนี่ด้วย โอ้ย เอาไงดีเนี่ย เอา
いいだ
เอาละ ตัวนี้ไป
どう
เซลกดิษ เรดิน ขึ้นไป
さあ、幕が上がりますわ。
เบ็ตตี้ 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 เอา เบ็ตตี้ เบ็ตตี้ไป
正義のために。
อันนี้ เออ เฮเลนา เฮเลนาทับม้าน่าจะเดินเร็วนะ ไป ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อน
ご命令
เบ็ตตี้ยังอยู่ใช่ไหม
お待ちしておりますわ。
เบ็ตตี้ยังอยู่ เรามีหกตัวละครนะครับ เบ็ตตี้ เบ็ตตี้ อ่ะ เบ็ตตี้ตามวีรัสไป เพื่อนเราสองคนเนี่ย ดีฮาร์ดกับ กับเทียริส ใช่ไหมเอ่ย อ่า คริส คริสหรือเทียริสเนี่ย ดูนะครับ เราจะทันไหม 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 เอ้ย เอ้ย ดีฮาร์ด ยืนไว้ ยืนไว้ ยืนไว้
さて、行くとするか。
ยืนไว้นะครับ เซลกระดิกขึ้นไป เซลกระดิษขึ้นไปไม่เจออะไรเลย พลังไม่โดนใครเลย ไม่ได้นะครับ ก็ รอแล้วกัน เออ วีรัสก่อน วีรัส ขึ้นไป เบตตี้ โอ้โห ทางนี้มัน ขึ้นได้นิดเดียวเองอะได้ ขึ้นได้น้อยช่องจัง เอานี่ไปก่อนแล้วกัน
帝国歌劇団参上ですわ。
เอานี่ไปก่อนเลย ซูมิเระ คันสึเกะ อันนี้เป็นเลดิน เลดิน เลดิน เอา
どんな戦術を考え
เฮเลนา เฮเลนาขึ้นไป เลดินอยู่นี่ใช่ไหมครับ เลดิน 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 ตามเฮเลนาไป เอาละ
ご命令
เบตตี้
お待ちしておりますわ。
เบตตี้ อ้าว ตามวีรัสไป อืม เอาอึดไว้ อึดไว้ ดีฮาร์ดกับเทียริส อึดไว้ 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 ต้อง ต้องไม่จัดการ ไม่ ไม่ ไม่ปราบ ไอ้ตัวปีศาจให้หมดก่อน เพราะถ้าปีศาจมันตาย มันก็จะโผล่มาจากหลุมอีก ต้องไปปิดหลุมก่อนนะครับ
いいだろう。
ต้องไปปิดหลุมก่อน
どうせ他にやることもない。
เอาขึ้นไป เซลกาดิส ไปเป็นตัวปิดหลุมได้ไหมเนี่ย เซลกาดิสจะปิดหลุมได้ไหม เฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ โอ้ ไม่ทัน ไม่ทัน เซลกาดิสตัวนี้น่าจะเป็น ไอเทมอะไรเอ่ย ไอเทมอะไรเอ่ย เลือกหน่วย เลือกหน่วย ไม่มีหน่วยในเขตเลย เซลกาดิสรอก่อน เฮเลนา
どんな戦術を考え
ลุย
行くぜ。
เดดิน ขึ้นไป
命令を。
เอ่อ วีรัสจะไปทันไหมเนี่ย วีรัสหลบไปก่อน
帝国歌劇団参上ですわ。
เอา
ご命令
ซูมิเระคันสึเกะ
お待ちしておりますわ。
โหมันไปได้ช้านะ ด้านนี้ไปได้ช้าครับ ไปได้ช้า มันติดกำแพง เอ้า ไปรออยู่นิ่งๆก่อน อ้าว ปีศาจมันมาเองนะครับ มันมาเอง มันโผล่จัดการเอง เบ็ตตี้ไม่ได้ไปทำร้ายมันนะครับ มันมามาจัดการเบ็ตตี้ก็เลยโดนส่วนซะ เอาละ เดดินไม่เป็นไรนะครับ โอเค
さて、
เอาละไปได้ไกลแล้วนะครับ
行くとするか。
ไปได้ไกลแล้ว เอาเซลกระดิษขึ้นไป เซลกระดิษ เติมพลัง อ่ะ เติมไหม ไม่เติม ปิด
正義のために。
เอาละครับ ปิดได้หลุมเหลือหลุมเดียวนะครับ เหลือหลุมเดียว เหลือหลุมเดียว ปิดหลุมปีศาจให้ได้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไว้ เย็นไว้ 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 เหลืออีกหลุมเดียวแล้ว
幕が上がりますわ。
ซูมิเระคันสึเกะลุยเลย เราจัดการได้ตัวหนึ่งนะฮะ ทีนี้ เอาเบตตี้ขึ้นไป
まだ終わらないよ。
เฮ้ย สองคนเพื่อนเรานี่ไปลุยเลย ถ้าสองคนที่ตายจบเลยนะเนี่ย เฮ้ย ต้องรีบไปช่วยแล้ว เฮ้ย ต้องรีบไปช่วยแล้ว รีบไปช่วยแล้ว
いいだろう。どうせ他にやることもない。
โอ้มันไปได้ทีละหน่อยละหน่อย
準備完了だ。
เอาไปสองตัว วีรัตไปช่วยนะครับ
帝国歌劇団
ซูมิเระคันซึเกะ
参上ですわ。
แหม ไปกระดึบกระดึบเลย
正義のために。
นี่ เฮเลน่าทับม้าเนี่ยเดินเร็วหน่อย ส่วนดาบกับหอกนี่ไปช้า ไป อึดไว้ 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 อย่าตายนะนะ อย่าตายนะ ตายแล้วแพ้เลย เอาละ เทียริส เทียริสฮิวให้ ฮิวให้ดีฮาร์ด โอเค เขายังชั่วหน่อยนะครับ เฮ้ย มังกรปีศาจมันใช้สายฟ้า เฮ้ย จัดการเทียริส โอ้โห น่าคิด น่าคิดนะครับ เฮ้ย โอ้ เซกาดิส อืม เซกาดิสก็ยังแข่งใช้ได้ ใช้ได้ อ่า
さて、
เซกาดิส
行くとするか。
ทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
正義のために。
ขึ้นไปช่วยก่อนเลย นี่ เฮเลน่าขึ้นไปช่วยก่อนเลย อ่า เอาแล้วครับ
さて、
หมดห่วงไปหนึ่งด้านแล้วนะหนึ่งด้าน
行くとするか。
ご命令
ทีนี้อันนี้จะไปได้ไหมโอ้โห
お待ちしておりますわ。
ติด ติดเจ้ามังกร
さて、
เซลกาดิสขึ้นไป
行くとするか。
จัดการเลย เอาละเลดินเก็บไปอีกหนึ่งนะครับ เอ่อ เอาละ วีรัตเก็บเลย ไหนๆก็ไหนๆละ มันจะโผล่มาอีกไหม
幕が上がりますわ。
เอาซูบิเละช้าหน่อย
ご命令お待ちしておりますわ。
จัดการเจ้ามังกรเลย โอ้โห เจ้ามังกรสองหมื่นกว่า เฮ้ย ไอตัวนี้เป็นบอสครับ เป็นบอสสำหรับด่านนี้ โอ้โห
さて、行くとするか。
เฮ้ย เฮ้ย เซลกดิส จะไปแล้ว เซลกดิสจะไปแล้ว เซลกดิส ฮิวตัวเองได้ไหม
行くぜ。行くぜ。準備完了だ。
เฮ้ย เฮเลน่า
どんな戦術を考え
ลงมาช่วยหน่อยสิ เอาละ
準備完了だ。
เออ
ご命令お待ちしておりますわ。
ไหวไหมเนี่ย อ่ะ ลองดู เบตตี้ ปั๊บ เอาละครับ
準備完了だ。
วีรัสเราอมตะหก turn อยู่แล้ว ลุยเลย ปั๊บ ไม่เป็นไร วีรัสอมตะนะครับ หก turn หกรอบ
なるほど。
帝国歌劇団
ซูเมเระคันซึเกะช้าหน่อยนะเธอ
参上ですわ。
เอาละดีฮาร์ด ดีฮาร์ดเป็นคนปิดเกมนะครับ ปิดนะปิดเกมเจ้าปีศาจมังกรเรียบร้อยแล้ว ไม่ทันต้องปิดหลุมอีกหลุมหนึ่งเลย โอเค ก็ถือว่าผ่านได้นะครับ ผ่านได้ หรือใช้ดีฮาร์ดเป็นตัวปิดเกม โอเคเลยนะครับ รับรางวัลมา อ่า ผ่านแล้ว อันนี้คือตอนที่หนึ่ง นะ บทที่หนึ่ง อ่า ตอนที่หนึ่งอะไรเนี่ย บทที่สามสิบสอง แล้วก็ไปตอนที่หนึ่งบทที่สามสิบสาม อ่า แล้วตอนที่สองหายไปไหนอ่ะ ก็เอาอย่างนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นอันว่าวันนี้เราผ่านนะครับ บทที่สามสิบสองนะครับ ทดสอบความ อะไรนะฮะ แข็งแกร่งนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนและ langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ